I look at people and I wonder, okay, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I say, I'm a pretty boss, I'm gonna brainwash. I'm a freak in the sheets, but I got clothes. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, man. Ooh.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์ร้อยเกมไปคอนกันอีกแล้วนะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมตั้งแต่เกมที่ ยี่สิบสอง จนถึงเกมที่ สี่สิบสาม นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะทุกคน คือตอนเนี้ยเราแบบเออไม่ได้เล่นตั้งแต่ช่วงประมาณแบบสิ้นปีนะคะ เพิ่งกลับมาเล่นตอนช่วงต้นปีนะคะ ตอนนี้แรงค์ของเราก็อยู่ที่ Commander สี่ สอง ดาวนะคะ เดี๋ยวไว้ก็มันอีกกี่วันรีแรงค์นะ อีกประมาณ สิบ วันรีแรงค์นะคะ เราก็จะพยายามรีบๆเล่นแล้วก็ให้มันขึ้นคอนนะคะ คลิปนี้ฟังกดไลค์อ่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยนะคะ แล้วก็เกมวันนี้ที่เราตั้งใจเอามานำเสนอนะ เป็นเกมมีน่า มีน่าที่แพ้นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบไอ้แบบพวกแรงค์สูงๆอะไรเงี้ย คือเราก็เพิ่งขึ้นมาเมื่อได้ไม่กี่วันนะ คือเราไม่เคยเจอใครแบบเดินเกมหรือว่ามีอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเดินเกมอะไรประมาณนี้กันดีกว่า ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์ เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เอ่อ โดยเกมนี้นะคะ เราก็จะเล่นในตำแหน่ง support ตัวมีน่านะคะทุกคน แบบว่า support นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูนะ ซึ่งทีมตรงข้ามอ่ะ จะมีกันอยู่ประมาณ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะ คือทีมตรงข้ามอ่ะจะมี อ่า อิลูเมียนะ ซึ่งดาซี่ อ่ะ ไม่ เอ้ย ดีลักนะคะ ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะ ซึ่งดีลักจะเป็นตัวฟาร์มนะ แล้วพอเปิดเกมมาสี่ตัว สี่ตัวที่ไม่ใช่ตัวฟาร์มอ่ะทุกคน เดินมาที่เลนมังกร Abyssal Dragon นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะเนี่ย คือทีมตรงข้ามอ่ะเดินมาใช่ปะ คือน่าจะมาเป็นตี้เดียวกันนะ แบบว่า คือปกติอ่ะเขาจะแบบแยกกันไปเลนใครเลนมัน mage ก็มาตรงนี้นะ แล้วคือแบบเราอ่ะก็คิดว่าเขาจะเล่นกันแบบตามปกตินะ คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกใหม่มาก อ่ะ แล้วคือตรงเนี้ยออกันสี่ตัวในพุ่มเหมือนว่าจะแบบ เอ้ย จะดักอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ แต่ carry สลิมฝั่งเราฝั่งตรงข้ามคือหนีทันอยู่นะ ก็จะ อ่ะ ดัก อันนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้ คือมันไม่ไหวอะทุกคน มาหลายตัวเกิน แต่แบบเกมนี้เราดีใจนะที่เราเลือกเล่นมีน่า เพราะว่ามันออกันหลายๆตัวใช่ปะ ก็จะได้ดึงทีเดียวนะคะ อ่ะ มีน่าไป นี่ดึง เราดึงมาทีเดียวละ แล้วก็ยิง ปิ้ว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  โอเค first blood เป็นโอเมก้าทีมตรงข้ามนะคะ คือตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยมาก อ่ะ คือมันกดมากอะแบบว่า คือมันเป็นสูตรไหนไม่เคยเจอใครเล่นอย่างนี้มาก่อนนะ หรือว่าแบบเขาเล่นกันคลายเครียดหรือเปล่า อ่ะ อันนี้เราก็ทำการวาร์ปกลับบ้านนะคะ นี่ พอวาร์ปเสร็จแล้วปุ๊บใช่ปะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ มาออกันข้างบน ห้าตัวแล้ว แบบว่า ตอนเล่นก็คือ เนี่ย ดูดิ แล้วเลนล่าง เลนล่างเลนกลางอ่ะ เขาแค่แบบเคลียร์ creep แล้วเขาก็ไปออกันตรงนี้นะ คือแบบ โอ้ย แผนใหม่หรือเปล่า อันนี้คือในป้อมมีเราตัวเดียวนะคะ อุ้ย คือลุ้นอยู่นะว่าช็อตนี้ โอเค เราก็ตายไปนะคะ นี่ ตอนนี้ทีมเราเริ่มมาแล้ว เริ่มเข้ากันแล้วนะ เริ่มนัวกันแล้ว นี่ อุ๊ย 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 ได้ ก็ได้ไปหลายตัวอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้เหลือแวนใกล้ตายละ เหมือนหนีไปได้ ได้ปะ เพนเอาแวนไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ย สลิม ได้แวนนะคะ ทีมตรงข้ามเหลือแค่โอเมก้าตัวเดียวนะ ซึ่งต้นเกมอ่ะ สองนาทีคือคิวกันโหดมาก คิวกันโหดมาก เรากับเพื่อนนะคะ ก็จะเอากลางเหมือนทีมอะ เริ่มเดินกลางละ เหมือนมันจะเล่นเป็นแบบเกมไวเน้นมากันหลายๆตัว แล้วก็ดันป้อมอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเพิ่ม speed ไป อ่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ปะ อันนี้มีหน้า คือมายืนกันหลายตัวเกิน แล้วคือเราอะเลือดไม่พอเข้าไม่ได้ละ เลือดไม่พอ ตัดภาพมาที่ไอรีนะคะ ก็ดันป้อมไป เอ้ย นี่ทีมตรงข้าม ทีมตรงข้ามสู่ขิด มาดิ โอเมก้า เรียบร้อยนะคะ ทีมตรงข้ามตายยกตี้ คือมันตอนมาเล่นใช่ปะ มันก็รู้สึกว่าแบบ เชี่ย แบบว่า ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย หรือเราเพิ่งขึ้นแรงค์สูงๆนะ คือสำหรับใครที่แรงค์สูงๆ พวกแบบแรงค์คอนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย เป็นเกมที่เล่นแล้วเครียดมากนะเกมนี้ อ่ะ แต่ตอนนี้เราเพิ่ม speed ไปนะ speed ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ แค่แบบว่า ดัน dark แล้วก็แย่งกัน feel feel แบบรอ creep เข้าไปดันป้อมนะ ดูดิ ดูตอนนี้เลนล่าง โอเมก้าปั่นมากอะ นี่ได้ kill โอเมก้าไปแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้ทีมเราใกล้จะสู่ขิดในวันที่ดือ โอ้ย สู้เขา สู้เขา โอเค ได้ปะ ตอนนี้ทีมตรงข้างล่างสามนะ ทุกคนคือเลือดเราเป็นสีแดงนะ <laughs> เพราะเราอยู่ฝั่งสีแดง คือเราไม่สนใจเลยละ คือขอเอาป้อมกับสลิมก่อนนะคะ นี่ อ่า ตีป้อม คือข้างล่างโดนกดยับมาก แบบว่าเหมือนเขาแบบมากันหลายๆตัวเพื่อที่จะแบบให้ได้ซับกันแล้วก็จะได้ไปแบบช่วยกันดันป้อมอะไรประมาณนี้นะ แต่ปกติมันไม่ใช่อย่างเงี้ย คือแบบสี่นาทีนะคะ ได้ไปแบบสิบสองคิวต่อห้า ห้าต่อสิบสอง อะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็ถือว่าเกมไวอยู่นะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ดึงเช็คพุ่ม แล้วก็จะมีแบบว่า อ่ะ ลองเร่ง speed ไปดูนะ ดึงปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะมันเอาเรานะ แบบว่าคือมันแบบพยายามมาดันป้อมอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงดี แบบว่า ดูตามล่าเฮเลน จัดการมัน อันนี้ อันนี้ไม่น่าได้นะ เพราะว่าเหมือนมันจะหนีไปแล้วนะคะ ไอรีฝั่งเราดีมาก คือพยายามดันป้อม คือ skill ตอนนี้คือแบบสูสีอยู่นะ เพราะว่าแบบยังไม่ค่อยตึงมาก แล้วมันก็จะมีแบบช็อตที่แพ้นะคะ เออ นั่น นี่ โอ้ เรียบร้อย แวนคิวเรา อ่ะ ตอนนี้เราฝั่งเราก็จะถอยกันก่อนนะ เพราะว่าไม่มีเลือดนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงเล่นเกมไวได้ขนาดนี้ เพราะว่ามันยืนกันหลายตัวนะคะทุกคน พอยืนกันหลายตัวปุ๊บ พอจะเอาก็ยากแล้ว อ่ะ ตอนนี้เพนเข้านะคะ ไม่น่าได้ โอเค สู่ขิด ไป อันนี้ไอริ ไอริไป โยโย่วะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็รอ ตอนนี้เราเกิดแล้วนะ มา เราก็พยายามแบบดึงแล้วก็เคลียร์คีป โอเค แตกไปอีกหนึ่งนะคะ ผลของการเข้าหนึ่งตัวยืนห้า ตอนนี้เข้าสู่ที่แบบทีมเราเครียดมาก <laughs> เพราะคิดว่าจะแบบแพ้อะ คือแบบอย่าเดินกันนี้ได้ไหม เออ อ่านี่มันก็แบบกดกดเรานะคะ ดันป้อม อ่ะเดี๋ยวให้ดูไป แบบว่าเนี่ย ตีมาตีอย่างนี้ อ่ะ สลิมเอาได้อยู่ อุ้ยได้ได้ได้ มีหน้ามาแล้ว มาแล้วจ้า ดึงมา ตวาด อันติไปหนึ่งที อุ้ยหนีก่อน โอเค เกือบหลับ ตอนนี้เอาโอเมก้านะคะ โอเมก้าเข้ามาในป้อม เรียบร้อยนะ ทีมนั้นวาร์ปแล้ว มานาหมด ทีมเราตอนนี้เหลือแค่เรากับคลิกซี่นะ ทีมนั้นเหลือสามตัว อ่ะเดี๋ยวลองกรอบไปนะ อ่ะ พาปึ๊บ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  แล้วก็พยายามแบบเคลียร์ creep โซน creep อ่ะ แล้วก็มานัวกันตรงแถวแถว dark นะคะ อ่ะ อิลูเมีย ulti เราตวาดไป เพนเข้าปึ๊บ เรียบร้อย โอเค อุ๊ยอุ๊ยได้อยู่นะ ได้อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ทีมเราคือตายยกตีนะคะ เหลือแค่คลิกซี่ โอ้ เป็นอะไรที่แบบตึงเครียดมากตอนเล่นนะ อ่ะ ตืดตืดตืดอันนี้ก็มา คือตอนนี้นะคะ คือใกล้จะแพ้แล้ว แต่ก็ยังแบบว่ามีความหวังกันอยู่นะ คือเราก็ออกล้างนะทุกคนเกมเนี้ย อืม มันก็พยายามดึงดึงกดกดนะ เดี๋ยวเราลองเร่ง speed ไปปุ๊บ ตอนนี้เอาโอเมก้าหนีนะ เฮ้ย ตอนนี้ทีมมันได้ dark ตอนนี้เรานัวกันตรงนี้นะคะทุกคน อ่ะ กลางเราไม่ได้สักป้อม ทีมที่ทีมนั้นตายไปสองนะ ทีมเราเริ่มได้เปรียบละ โอ้ย มีน่าจะตาย ตอนนี้เพนเข้าไปนะคะ เย้ เหลืออีกสองตัวเหลือดาซี่กับโอเมก้านะ มาเอาไม่น่าทัน โอเค คลิกซี่กดกดไป เรียบร้อยนะคะ ดาซี่ตาย ตอนนี้เหลือแค่โอเมก้า อึดเกิน น้องโตโร่ปะเนี่ย อึดเกิน เดี๋ยวลองเร่ง speed ไปดูนะ ทีมเราก็ไปเอามังกร อ่ะ แล้วก็ warp โอเมก้าเจอซูคิด แล้วก็ตอนนี้โอเมก้าไล่บีไอรีนะ มา คือตอนนี้เราไม่สนใจอะไรละ คือแบบว่าขอเคลียร์ creep หน่อยอะไรอย่างนี้นะ อ่า เดี๋ยวเร่ง speed ให้ดูนะว่า คือเดินกันยังไง คือช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็แบบว่าโซนโซนล่อๆกัน อ่ะ เฮ้ย โอ้เรียบร้อยนะคะ สลิมตาย คือเราพยายามแล้ว แต่มันไม่ได้ มัน มันหลายตัวเกินแล้วทีมเราก็แบบว่าแยกนะคะ อืม นั่นแหละ นะทุกคน ตอนนี้เพนจะเข้าได้ปะได้ปะเรียบร้อยนะคะ เพนได้อิลูเมียไป ไอรีได้ป้อมบนนะ ตอนนี้กลางตรงนี้คือแบบเครียดมาก ใกล้จะแพ้แล้ว คือแบบว่ามากันหลายตัวเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ แล้วก็แพ้กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงกับเกมนี้ดีก็รู้สึกว่า คือมันยืนกันหลายตัวนะ ใครที่รู้ว่าแบบว่าเล่นกันเดินกันแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกเกมหนึ่งนะที่เราเล่น เออร์เรเหมือนเดิมนะคะ หรือมีใครอยากดูแวนไหม แต่เราจะเปิดเป็นเออร์เลอร์หรือแวนดีนะ <laughs> คือส่วนมากก็จะกดกับเพื่อนนะคะ ช่วงนี้ อ่ะมี Errol Solo Rank ได้ เอ็ม วี พี ไปนะ เดี๋ยวเรามาดูแวนกันบ้างดีกว่า เพราะว่าดูดูโตโร่เอ้ยดูเออร์เรอาจจะเบื่อกันแล้วนะ ขออภัยด้วยนะคะ คือลืมอัดหน้าจอตอนแวนนะ ก็ไม่ได้บันทึกอันนี้ที่เล่นไว้นะ เพราะคิดว่าจะแบบไม่ได้เครียดอะไรมาก เรามาดู Errol นะคะ Errol ป่า เอ้ย Errol ออฟเลนนะ อ่ะลองกดไป เรามาดูกันเลย เย่เย่เย่เดี๋ยวจะมีคลิปไฮไลท์เล็กๆ น้อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะคะ เกมนี้เป็นคิวเลน เอ้ย ทีมเราเป็นซิลป่านะ เกมระยะเวลา สิบสาม นาทีนะคะทุกคน สิบสาม นาที โอเค เมื่อเริ่มเกมมานะคะ เราก็จะเจอกับมาหลอด ตอนนี้เราก็ทำการเดินไปที่ป้อมนะ อ่า วิ่ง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  ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่รอคีปนะ อ่ะ ปึ๊บ เราก็จะตีไป มาหลอดออกมาแล้ว คืองัดหน่อย คือเรา เราจะกดมาหลอดนะคะ เราจะเล่นแบบว่ากดไม่ให้มันมาแบบเอาเรานะ เพราะว่าช่วงมาหลอดอะ ช่วงนี้คือดูดเลือดแรงแล้วก็แรงจริงๆนะคะทุกคน ขอ ขอพูดไว้ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็จะเอาเป็น เป็นแบบคีปนี่นะคะ แล้วก็จะมาพอได้สแต็กอะไรเงี้ย ก็มาตีมาหลอด อ่ะ คือมีน้องเคยแบบมีคอมเมนต์บอกว่าวิธีการเดินอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ แล้วก็จะพยายามเคลียร์คีปนะคะ อ่ะ พอเคลียร์ creep ปึ๊บปึ๊บเราก็จะเดินมาตรงเลนกลางนะคะ ถ้า creep ยังไม่มาก็เอาไอ creep เล็กๆตรงเลนกลางตรงนี้ก่อน อ่ะพอตีแล้วนะคะ ก็ creep มาพอดีแล้วก็เคลียร์ creep ให้กลางนะ ก็อาจจะตีป้อมกลางเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ กลับไปที่เลนตัวเองอ่ะตอนนี้ก็หนีมาเรียบร้อยนะคะ ได้ มาหลอดไปหนึ่ง kill นะ ตอนเดินกลับอ่ะก็อาจจะไปแบบโซนป่ามันด้วยนะคะ ก็เผื่อได้แบบ เป็น buff มันอะไรอย่างงี้นะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเช็คแล้วก็ kill มันเลยนะคะ คือเอาไปเล่นจริงอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> ตอนนี้ก็ไปไปเคลียร์ creep เลน dark ของตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะมาเอา creep นะ คือที่สำสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่ทำจะให้ทำให้เราสู้ได้นะคะ ก็คือเงินเท่านั้นที่ knock everything <laughs> คือเงินเท่านั้นนะคะอ่ะ คือพอได้เงินแล้วใช่ปะก็จะแบบว่าเคลียร์เคลียร์นี้ ทีมเราก็ทีมมันดีพอดี มาหลอดออกมาแล้วก็แวะทักทายมาหลอดสักหนึ่งหมัดนะคะ แล้วเราก็จะเดินมากลางเพื่อที่มาล่อล่อแล่แล่มัน อุ้ยมาคิวเลนมา เราก็จะ ulti ใส่เลยนะคะ นี่โดนแน่เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ จัดไป ทีมนั้นตายไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาหลอดเข้านะ คือเลือดเราไม่พอนะคะ เลือดอะไรที่มันไม่พอก็ ถอยให้แต่พอดีนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้เราก็จะทำการ ไม่ได้กลับนะ ก็วิ่งมาเก็บเลือดนะคะ เพื่อที่จะแบบว่า ถ้ากลับมันก็จะเสียโอกาสเงินไง <laughs> เออ ก็รอรอรอ creep รออะไรประมาณนี้นะ ก็เคลียร์เคลียร์ creep ไป ก็เดี๋ยวเราคิดว่าจะแบบว่า เก็บเลือดใน ป้อมศัตรูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มาตีตรงนี้ต่อนะ เดินง่ายๆแค่นี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบเดินแบบเรานะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า เกมเมอร์คนอื่นหรือว่าสตรีมเมอร์คนอื่นอ่ะ เขาเล่นกันยังไงนะ อันนี้ก็จะเดินมาขึ้นกลางแล้วก็จัดการไป อ่า เรียบร้อยนะคะ Onslaught ไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บ creep คือแบบว่า ถ้าเงินเรานำใช่ปะเราก็จะซื้อ item ได้แล้วเราก็จะแรงแค่นั้นเลยทุกคน แล้วก็จะแบบวิ่งไปวิ่งมาแค่ประมาณเลน dark นะคะ กับเลนกลาง เออ เอยเลน เออถูกแล้วแหละ บางทีก็อาจพูดแบบว่า ผิดผิดสลับกันบ้างนะคะ อ่ะอันนี้มาดูเออร์เลต่อนะ พอเราเคลียร์เสร็จเราได้ป้อมได้อะไรเสร็จแล้วก็จะขึ้นมากลางอ่ะเพื่อที่จะบอกว่า มาช่วยเคลียร์ creep ให้ mage มาดันให้ mage อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วก็เดินตึ๊ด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 ตอนนี้ทีมตรงนั้นเข้าแล้ว อะไรที่มันเสี่ยงอ่ะก็ยังไม่เอานะคะ เรียบร้อยละเราก็ได้เป็น double kill ไปนะคะช็อตเมื่อกี้ อันนี้ก็จะทำการเคลียร์ creep เหมือนเดิม แบบว่าเคลียร์ให้ creep มันขึ้นสูงๆ เพราะว่า จะได้ดัน creep เยอะๆอะไรประมาณนี้นะ อ่ะต่อตัดมาตรงเลนนี้นะคะ ก็อยู่กันสองตัว ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็เปิดให้นะคะ อ่ะ ได้ปะ ทีมนั้นตายไปสามตัว ตอนนี้มีมาแกงก้าอยู่เลนกลางนะคะ แล้วก็สับไปเลยหนึ่งที ก็สับไปเลย เออ แล้วก็ใครนะคะสำหรับ คือเราเป็นเมน Errol นะ ใครที่อยากให้เราสอนเล่นตัว Errol นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อาจจะแบบอัปเดตเทคนิคการเล่นสำหรับ patch ใหม่ไต่แรงอะไรประมาณนี้นะ คือเพื่อนเราอะชอบบอกว่าตัว Errol เนี่ยนะคะ มันเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยมี damage อะไรประมาณนี้นะ แต่เราเอาไปเล่นก็เราก็ชอบนะ สนุกดี เพราะว่า ซีซั่นหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาทวงคืนเม็ด ทวงเม็ดคืน อ่ะ แล้วก็มาเดินเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง ความได้เปรียบมันก็คือเวลา creep มันขึ้นสูงใช่ไหม เราก็จะดันป้อมได้ง่ายขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ เราก็พยายามเคลียร์ creep ดัน creep ซึ่งดัน creep มันดีมาก เพราะว่าเราก็จะได้ทำการเก็บเงินไปในตัวนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ มันก็อาจจะบอกว่า บวกอาศัยเทคนิคการเล่น แล้วก็ทีม ด้วย แล้วก็ล่อๆมันประมาณนี้นะ ก็รอทีมเดิน เอ้ย รอทีมตรงข้าม เดินออกมาแบบแหลมๆสักตัวหนึ่ง อันนี้ก็ดึงช่วงจังหวะรอนะคะ อ่ะ อันนี้ ก็ไม่มีอะไร ก็ดึงดึงเชิงกันไปเหมือนเดิม ก็รอตึ๊ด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 นี่มาแล้ว แทงเรามาละ ตอนนี้อ่ะ เราก็เคลียร์ creep เหมือนเดิม พอมาตรงนี้ปุ๊บก็ มา ตอนนี้นะคะก็ใกล้สู่ช่วง ใกล้ช่วงช่วงจบเกมแล้วแหละ late late แล้วก็เคลียร์เคลียร์อะไรไปนะ เราขออนุญาตเร่ง speed นะคะทุกคน แบบว่าตึ้ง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 แล้วก็ บวกกันนะคะในป้อมทีมนั้นตายไป สี่ตัวแล้ว โอเค เรียบร้อย สวยๆ แล้วก็ได้ป้อมนะคะ อ่า เหลือแค่ ป้อมเลนบนทีมตรงข้ามนะ แนะนำว่าให้ตีป้อมสามทางนะคะ แล้วค่อยเล่นมันจะแบบเล่นง่ายอะไรอย่างงี้มากกว่านะ อ่ะ ตอนนี้เหมือนทอนอุ้ยมัน warp โชว์เรา ulti ใส่เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยโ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 ยสับสับไปนะคะ ulti โอเค ไป โอเค เรียบร้อยนะคะ ได้ triple kill ตึงๆ อ่ะ เรียบร้อย โดน เรา เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้คือใกล้จบเกมแล้วนะ รอแค่ creep มา creep เดินเร็วๆหน่อยได้ไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเร่ง speed ไปนะ อ่ะปึ๊บ ทีมตรงนั้นก็เกิดพอดีนะ เหมือนตอนนี้เราจะ ถอยไปดูเอาเอา dark นะคะ จะได้เล่นง่ายๆกันนะ อ่ะ พอเราตีใช่ปะ ซิลก็จะมา เยอะๆ เกมนี้กดเป็นโซโล่นะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อนไม่ว่างเล่นด้วย โหฝีมืออะน้องๆ อ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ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  มันก็เข้ากัน คือไฟเนี้ยจะเป็นไฟแบบตัดสินที่จะแบบว่า ชนะเลยนะ มันจะมีแบบไฟพลิกกับไฟที่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เราเลือก เรียก dark ออกมาแต่ แล้วก็ชนะกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ Victory นะ Victory เอา เอาจบแล้วนะคะ ก็จะเป็นสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะคะสำหรับการเล่น Errol นะสำหรับใครที่อยากได้คลิปสอนเล่นก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรา กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ Commander สี่นะ จาก จากไดสี่มั้ง ก็ถือว่าไต่มาได้อยู่นะคะ ไว้เกมหน้านะคะ จะเป็นเกมที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก่อนรีแรงค์นี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ